เพื่อนสนิทก็ไม่เว้น ตอบชัดมีเอี่ยวชวนลงทุนไหม แฉเบื้องหลังภณณวัสน์ เพื่อนสนิทกระทิงขุนณรงค์ลั่นแรงให้ไปจัดการตัวเอง ภณณวัสน์รับสนิทกระทิง แต่ไม่เคยถูกอีกฝ่ายชักชวนให้ลงทุน ลั่นหลังเป็นข่าวยังไม่ได้คุยกัน ปล่อยให้เขาไปจัดการเรื่องตัวเอง เป็นนักแสดงอีกคนที่สนิทกับกระทิงขุนณรงค์ประเทศสลัด เพราะเล่นละครด้วยกันบ่อยๆ ซึ่งภายหลังที่กระทิงถูกเปิดเรื่องเป็นแม่ข่าย ในฐานะเพื่อนที่สนิทกัน ภณณวัสน์ ผู้พันทัชศรีได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ ย้ำไม่เคยถูกอีกฝ่ายชวนลงทุน ส่วนตัวก็มองว่ายังไม่ถึงเวลา ถามว่าได้มีโอกาสเจอเขาบ้างไหม ได้เจอล่าสุดที่งานบวงสรวงตอนละครออนแอร์ตอนแรกครับ เราก็ไม่เคยได้คุยเรื่องอะไรอย่างนี้เลย ก็คุยกันเรื่องใช้ชีวิตปกติ เรื่องกีฬา เรื่องละคร แต่ถามว่าสนิทไหม ก็สนิทและเคยร่วมงานกันจากละครนี่แหละ และก็เป็นเพื่อนร่วมช่องด้วย ถามว่าเขาไม่ได้ชักชวนอะไรใช่ไหม ส่วนใหญ่เราจะคุยกันเรื่องเฮฮา เรื่องกีฬา ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย ปล่อยให้เป็นไปตามความถูกต้อง ถามว่าเราเป็นห่วงเพื่อนมากน้อยแค่ไหน ก็อยากจะให้เป็นไปตามความถูกต้องมากกว่าครับ เคยคิดจะลงทุนอะไรแบบนี้ไหม ไม่มีครับ เพราะเท่าที่เห็นใน IG ผมก็มีแต่ออกกำลังกาย แต่ถ้ามีผมไปปรึกษาคุณพ่อเรื่องลงทุนเรียกว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาครับ ตอนนี้ผมยังโฟกัสเรื่องของการแสดงและกีฬาครับ ให้เขาไปจัดการเรื่องตัวเอง ลั่น ถึงสนิทแต่ไม่เคยคุยเรื่อง ยังไม่ได้คุยเลยครับ ก็ให้เขาจัดการเรื่องของเขา ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าผมโดนด้วยไหม เพราะผมสนิทกับกระทิง แต่เราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยครับ เพิ่งออกจากกองไม่ได้ดูโหนกระแส ตอนนั้นผมถ่ายละครอยู่ครับ นี่ก็เพิ่งออกมาจากกองเลย เราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเลยครับ ยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเรื่องนี้เลย ครับผม ย้ำ เข้าใจได้ที่ถูกถามเพราะสนิทกับกระทิง แต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เรียกได้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา สังคมจะให้ความสนใจกับกระแสร้อนของกรณีลูกโซ่เป็นอย่างมาก หลังจากที่เพจดังได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญของเหล่าดารา โดยอ้างว่าพระเอกชื่อดังกระทิงขุนณรงค์ประเทศสลัด ถูกโยงเป็นอัพไลน์ในเครือข่ายดังกล่าวด้วย ซึ่งทางด้านของกระทิงได้ยืนยันว่าไม่ได้ชวนใครร่วมลงทุน และยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินทั้งหมด